โฆษกกองทัพไทย ประนามสมเด็จฮุนเซนเป็นอาชญากรสงคราม บัญชาการรบสั่งทหารเขมรโจมตีชาวบ้านชาวไทย ซึ่งเป็นพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ซัดเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อน ล่าสุดพลตรีวิทัย ลายถมยา โฆษกกองทัพไทยในนามกองบัญชาการกองทัพไทย ขอประณามอย่างรุนแรงต่อการใช้อาวุธยิงระยะไกลโจมตีเป้าหมายพลเรือนอย่างต่อเนื่อง ของกองทัพกัมพูชา ซึ่งเป้าหมายพลเรือนประกอบด้วย ชุมชนเมือง โรงพยาบาล โรงเรียน การกระทำอันป่าเถื่อนเหล่านี้ได้ฆ่าชีวิตและสร้างความบาดเจ็บแก่ประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากอย่างไร้เหตุผล จากหลักฐานที่มีอยู่เชื่อได้ว่ารัฐบาลกัมพูชาโดยสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชฮุนเซน คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีอันน่าสะเทือนใจเหล่านี้ การกระทำดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการขาดความเคารพต่อชีวิตมนุษย์ และการไม่แยแสต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน การกำหนดเป้าหมายโจมตีพลเรือนโดยเจตนาถือเป็นอาชญากรรมสงคราม และผู้ที่รับผิดชอบจะต้องถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เราขอเรียกร้องให้องค์กรระหว่างประเทศและประชาคมโลกดำเนินการสอบสวนอย่างอิสระและโปร่งใส เพื่อให้มั่นใจว่าผู้กระทำผิดจะได้รับการลงโทษอย่างเหมาะสม กองทัพไทยขอยืนยันเคียงข้างผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีอันโหดร้ายเหล่านี้ และขอเรียกร้องให้ยุติการกระทำที่รุนแรงต่อพลเรือนในกัมพูชาโดยทันที ประชาคมโลกต้องไม่เพิกเฉยต่อความทารุณที่เกิดขึ้น และต้องร่วมกันผลักดันให้เกิดความยุติธรรมและความรับผิดชอบ